วิธีพันไกด์เบื้องต้น เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการพันไกด์แบบง่ายๆอ่ะ สามารถซ่อมเองได้อะไรเงี้ยนะก็อุปกรณ์ อ่ะสมมติคันเบ็ดที่ของเราที่ไกด์มันชำรุดนะฮะอันนี้ก็คือลอกไกด์เก่าๆไปแล้วแล้วก็แท่นพันคันเบ็ด นะแท่นพันคันเบ็ด แล้วก็เป็นตัวไกด์ตัวใหม่ที่เราจะมาใส่ แล้วก็อุปกรณ์ ด้ายพันคันเบ็ด ด้ายพันคันเบ็ดก็ มีหลายสี ให้เลือก ก็อยู่กับที่ว่าเราจะใช้สีไหน ให้เข้ากับคันเบ็ด ของเดิมของเรา แล้วก็คัตเตอร์ กรรไกร แล้วก็จะมีกระดาษกาว อันนี้สายเอ็นสำหรับดึงได้ แล้วมาบรรทัด อันนี้เดี๋ยวเราจะมา เริ่มต้น พันไกด์แบบง่ายๆก่อน นะ อันนี้ พันไกด์แบบง่ายๆไอ้แท่นแบบนี้ หรือแท่นพันคันเบ็ดที่เราเห็นนะ ที่ช่างมืออาชีพเขาใช้กันอ่ะ บางคนที่อยากจะซ่อมเองอ่ะ ไม่มี ถ้าไม่มีแล้วมันจะง่ายยังไงมันไม่ง่ายละ เรื่องมันใหญ่ละเพราะฉะนั้นง่ายๆเราไม่ใช้แท่นนี้ ไม่เอาไอ้แท่นแบบนี้ อันนี้เป็นของมืออาชีพ ไม่เอา อันนี้ พันไกด์แบบง่ายๆนะฮะเอากล่องกระดาษนี่แหละมาตัดสามเหลี่ยมนะฮะตัดด้านหลังเอาไปหน่อยให้เรามองเห็นง่ายๆ พอเราตัดเป็นสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยเห็นป่ะ หาสกอตเทป กระดาษกาวหรืออะไรก็ได้มาแปะไว้หน่อยเพราะว่าไอ้กระดาษเนี่ยมันคม มันจะไปบาดแต่กับคันเบ็ดเราทำให้คันเบ็ดเราเป็นรอยนะฮะอันเนี้ยแปะไว้นิดนึง แปะไว้แค่เนี้ย นะฮะเป็นอันนี้ผมใช้ ไอ้ เทปแปะกล่องอ่ะ กระดาษกาวแปะกล่องเลย นะหรือใช้กระดาษกาวหนังไก่อย่างนี้ก็ได้ ก็นี่แหละคือ พันคันเบ็ดแบบง่ายๆคันเบ็ด วางไปเนี่ยแค่เนี้ยพันได้ละ ไม่ต้องไปมีไอ้ลูกล้ออะไรเพราะนั้นของมืออาชีพเขา เราง่ายๆไกด์ที่เราจะเอามา พัน ไกด์ถ้าเราซื้อไกด์ใหม่ๆเลยอ่ะ ตัวขาเนี่ยมันจะมีความสูงของขาอยู่ซึ่งบางทีด้ายเส้นเล็กๆมันปีนไม่ขึ้นใช่ไหม เอาไกด์ไปเจียออกสักนิดนึง เจียด้วยอะไรถ้าไม่มีหินเจียก็กระดาษทรายหรือ หินละมีดกระดาษ ขัดออกซะ พอขัดออกเสร็จปุ๊บมันจะเป็น แบบนี้ อันนี้คือเจียแล้ว อันนี้คือไกด์ที่เจียขาแล้วเห็นไหม แล้วนี้ ไอ้ขาเนี่ยเราเจียแล้วอ่ะ อย่าให้ปลายมันคม นะอย่าให้มันคมเป็นมีดนะถ้ามันคมมากเรากระดาษทรายอ่ะขัดซะอย่าให้มันคม เพราะว่าถ้ามันคมเนี่ย มันจะไปจิกกับตัวแบงค์ทำให้แบงค์เป็นรอยแล้วก็เสียหายได้ บางคน กลัวว่า เราจะปีนได้ไม่ขึ้น เอาจิกแบบ หายห่วงเลยอย่างเงี้ย มันจะจิกกับตัวแบงค์เลย เสร็จวางไกด์อย่างนี้ นะฮะ การที่จะเอา ล็อกไกด์ให้ติดกับตัวคันเบ็ดอ่ะมันมีอยู่หลายวิธี อาจจะใช้หนังยางนะฮะหรือกระดาษกาว เดี๋ยวผมจะเอากระดาษกาว นะฮะหรือบางคน ถ้าไม่ใช่กระดาษกาว ใช้ตัว สายเอ็นหรือด้ายเส้นเล็กๆมาพัน นะฮะ บางคนก็ใช้ด้ายหรือเอ็นเนี้ย พันไว้ก่อน นะฮะ อันนี้เราพันเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็จัดตำแหน่งให้ตรงกับไกด์ตัวอื่นๆนะ อันนี้เรามาเริ่มต้นพันกัน เริ่มต้นพันได้ไม่ต้อง ไม่มีอะไรง่ายๆเลยเอาด้ายโยนไปในกล่องนี้แหละ นะล้างมือให้สะอาดแล้วก็ เช็ดให้แห้ง นะฮะเช็ดให้แห้ง แล้วก็เริ่มต้นพัน เริ่มต้นพัน อันแรกเลยคือลืมมาเลยว่าเราวัดขนาดก่อนเลย วัดจากจุดตีนไกด์ ออกมาคราวนี้วัดตรงนี้เรา ระยะเนี่ยมันไม่ได้เป็นระยะอะไรที่ตายตัวแน่นอน ใช่ไหมเราดูจากความเหมาะสมของไกด์แล้วกัน แล้วก็ mark ด้วยกระดาษกาว อันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นไกด์เบอร์30ผมเอาสัก2 เซนครึ่ง นะฮะ2 เซนครึ่ง อันนี้คราวนี้ไอ้ตัวขาเนี่ย ถ้าตัว blank มันไม่มี taper มากนักคือสองข้างเนี่ยแล้วไกด์ตัวไม่ได้ใหญ่ เราใช้ขนาดที่เท่ากันได้เลย นะ2 เซนครึ่งแต่ถ้าเกิด blank ข้างนี้เล็กมากๆและข้างหนึ่งใหญ่มากอาจจะลดขนาด step ของตัวนี้ลงมานิดนึงเพื่อไม่ให้มันหลอกตาเดี๋ยวพอพันเสร็จปุ๊บอะ มันจะดูข้างหนึ่ง สั้นอีกข้างหนึ่งกว้างยาวกว่านะเพราะว่า taper พอ blank มันเล็ก taper มันเล็กอีกข้างหนึ่งใหญ่ ความโตเท่ากันก็จริงอะแต่ว่ามันดูหลอกตาว่าไอ้ข้างเล็กอะมันจะยาวกว่า นะอ่ะ เดี๋ยวอันนี้พันง่ายๆแบบ ง่ายๆเลยก็คือเราจะใช้ด้ายสีเดียวเลย ไม่มีขีบสีอื่นไม่ใช่สีอื่นนะฮะ วิธีนะ วางด้ายเสร็จ นี่ อันนี้ด้ายสั้น อยู่ด้านใน ด้ายยาวอยู่ด้านนอก แล้วก็ วาง ให้เลยทับไป ทับ แล้วพันไปเลย สัก 3-4 รอบก็ได้ ด้ายจะถูกล็อกด้วยตัวของด้ายเอง นะฮะพอมองเห็นไหม ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวตัวนู้นลองให้เอา ปลายด้านสั้นน่ะอยู่ด้านในนะฮะ อยู่ด้านซ้าย ปลายยาวอยู่ด้านขวา วางแบบนี้แล้วก็ ดึงด้านยาวมาทับ เห็นไหม อย่างเงี้ยดึงด้านยาวมาทับ แล้วก็อาจจะจับไว้นิดนึงแต่งหน่อยดึงหน่อยให้มันแน่น แต่ง ให้มันแน่นแล้วก็อาจจะ จับแต่งหน่อยอะไรเงี้ย เนี่ยมามันก็พันไปเรื่อยพอถึงระยะเวลาถึงสักประมาณ 4-5 รอบอ่ะเราก็ค่อยตัดด้ายทิ้งอันนี้พอมองเห็นเนาะโอเค เนี่ยเราพันสัก5 รอบ พอด้ายมันอยู่แน่นแล้ว ตัดเลย ตัดตัวนี้ออกซะ กรรไกรคมๆตัดออก ตัดออกเสร็จทีนี้ก็พัน ไปเรื่อย นี่จะตอนจะปีนละ ปีนก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปีน อาจจะจัดใช้เล็บหรือเรามีตัวจัดด้ายก็ได้แต่ว่าถ้าพันง่ายๆคือเราไม่มีอ่ะอุปกรณ์พวกนั้นเอาเล็บอ่ะค่อยๆค่อยๆจัดด้ายไปด้วย พันไปถึงจะถึงกระดาษกาวละเราเอากระดาษกาวออกซะอันนี้ไม่ได้ใช้ละ อันนี้เราพันไปถึงระดับหนึ่งแล้วใช่ป่ะ อีกประมาณสัก ไม่ถึง10 รอบอ่ะจะจบแล้ว คราวนี้เราต้องวางตัวด้ายตัวหนึ่ง นี้ได้ตัวที่ใช้ดึงได้กลับผมใช้สายเอ็น วางไว้ดึงเงี้ยวางให้เป็นปม นะฮะ แล้วก็ ทำเกะกะมากบางคนก็เอากระดาษกาวมาแปะไว้สักหน่อย ให้มันอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่เราจะวางได้สำหรับดึงกลับอะ อย่าวางไว้ไกลเกินนะเพราะเดี๋ยวจะดึงไม่ออกมาสัก5รอบ5รอบ5รอบถึง10รอบก็น่าจะได้อยู่ พันเสร็จละถึงระดับหนึ่ง แล้วจัดตัวได้ไปด้วย อันนี้เสร็จละเราพันถึงนี่ละ สุดขาไกด์ฮะ แล้วก็ดึงกลับ ถ้าบางคนคิดว่า ตัวได้ตรงนี้ มันหนาพออ่ะเราตัดตรงนี้ออกก่อนเลยก็ได้ ดึงให้สุดแล้วก็ตัด แล้วเกิดไม่หนาพอ เราดึงให้ได้ทะลุออกมาก่อนเลย นี่ดึงกลับมาอันนี้เสร็จละ แกะกระดาษกาวที่มาออกอยู่ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆเอาตัวเกลี่ยได้ให้มันเสมอ นี่ก็คือ พันไกด์แบบง่ายๆเลย นะอันนี้พันแบบเบื้องต้นแล้วก็ พันเสร็จแล้วก็ ขึ้นแท่นเคลือบอีกทีหนึ่งนะอันนี้วิธีพันง่ายๆแท่นพวกนี้กล่องกระดาษ อย่าลืมว่า ต้องเอากระดาษกาวพันนิดนึงนะพันแปะที่กล่องกระดาษไม่ให้มันบาดตัวคันเบ็ด อันนี้ก็ ง่ายๆจบ นะสามารถซ่อมเองอะไรเองที่บ้านได้ แล้วเดี๋ยว รอบหน้าค่อยมาใส่ลวดลายกันอีกทีหนึ่งอาจจะมีคลิปสัก2เส้นอะไรเงี้ย พันไกด์แบบง่ายๆนะจบแต่เพียงเท่านี้ ผมใหม่ปาร์ตี้สวัสดีครับ